สวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกท่านนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เค ซี Club เช่นเคยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเล่นกิจกรรมใหม่กันนะครับ นี่เลยนะฮะ เป็นกิจกรรมคู่หูใหม่นะฮะ ในตู้ Lucky Royale นะครับ กิจกรรมนี้มีเวลา แปด วันเท่านั้นนะครับ ใครยังไม่มีใครยังไม่ได้รีบสุ่มเลยนะครับ ผมบอกเลยกิจกรรมนี้นะฮะ เป็นกิจกรรมทักษะของตัวละครคู่หูใหม่ของเราดีมากจริงๆนะฮะ คือมีประโยชน์มากนะครับ ยามที่เราไม่มีไอวอลนะฮะ คู่หูใหม่ของเราพังกวินตัวนี้นะครับ จะช่วยผลิตไอวอลให้เรานะฮะ เมื่อผู้เล่นมีไอวอลน้อยกว่า สอง ลูก พังกวินจะผลิตไอวอลหนึ่งอันในทุกๆ หนึ่งร้อย วินาทีนะฮะ คือทักษะดีมากจริงมีประโยชน์กับเราจริงๆนะฮะ แนะนำให้ทุกคนมีไว้นะครับ คู่หูตัวนี้นะฮะ คือมันน่ารักด้วยนะฮะทุกคน ดูฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสุ่มให้ทุกคนดูนะฮะ ว่าจะหมดสักกี่เพชรนะครับ อ๋อ แล้วก็ถ้าเกิดทุกคนสุ่มไม่ได้นะครับ สุ่มไม่ได้เลย มันก็จะได้เป็นตัวนี้นะฮะ เป็นโทเค็น โทเค็นรูปเพนกวินตัวนี้นะครับ เราสามารถเอาไปแลกได้นะครับ นี่นะฮะ นี่เลยนะครับ เราสามารถเอาไปแลกได้นะครับ โทเค็นเพนกวิน ยี่สิบห้า อัน เราก็จะได้เลยนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงเพน เพนกวินตัวนี้เลยนะครับ เป็น สามสิบ อันนี่ตัวนี้จะเป็นชุดของมันนะครับ ชุดสีทอง แล้วก็ตัวนี้นะฮะ จะเป็น สี่สิบ อันนะฮะ ตัวนี้ต้องใช้โทเค็นเพนกวิน สี่สิบ อัน ผมว่าเท่นะทุกคน ชุดมันนะฮะ ตัวละครสัตว์เลี้ยงคู่หูตัวใหม่นี้ก็น่ารักนะฮะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยววันนี้จะสุ่มให้ทุกคนดูนะฮะว่าจะหมดสักกี่เพชรนะครับ กิจกรรมคู่หูใหม่ตัวนี้นะฮะ สุ่ม สิบ ครั้งไปเลยนะฮะทุกคน สองร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ สิบ ครั้งฟรีหนึ่งครั้งนะฮะ โอ้โห ไม่ ไม่ได้กล่องทองนะทุกคน ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาโทเค็นไปแลกนะครับ โอ้โห ทุกคน กล่องแรกก็ได้มาเกือบ ยี่สิบ อันแล้วนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับ ว่าเราได้โทเค็นมากี่อันแล้วนะฮะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมครับ ผมบอกแล้วมันออกง่ายมาก กล่องเดียว เอ้ยไม่ใช่กล่องเดียวสิพูดผิดนะฮะทุกคน <laughs> รอบเดียวนะฮะสิบกล่อง สองร้อยห้าสิบเพชร ได้โทเค็นมา ยี่สิบสอง อันแล้วทุกคน โทเค็นพันกวินนะฮะ เนี่ยที่ผมบอกนะครับ ยี่สิบห้า อันเราสามารถแลกเป็นสัตว์เลี้ยงมาได้เลยนะครับทุกคน เนี่ยเห็นไหม เราได้มา ยี่สิบสอง อันแล้ว ขาดแค่สามอันนะทุกคน ก็แลกได้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะฮะ ผมว่าสุ่มครั้งละยี่สิบห้าเพชรดีกว่านะฮะทุกคน เพราะเราขาดอีกแค่สามอันนะครับ สุ่มอีก ขาดอีกแค่อันเดียวทุกคน โอ้โหทุกคน สุดยอดไปเลย โอ้โห ออกโคตรง่ายทุกคน นี่ผมได้ชุด ชุดที่แพงที่สุดของสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะทุกคน เป็นชุดที่แพงที่สุดนะฮะ ต้องใช้โทเค็นเยอะที่สุดนะครับ เป็นต้องใช้โทเค็นสี่สิบอันนะฮะ ถึงจะแลกกับ skin ชุดตัวนี้มานะครับ โอ้โหทุกคนออกง่ายมาก คือดีอะทุกคน โหได้ชุดที่แพงที่สุดมาเลยนะครับทุกคน ต้องใช้โทเค็นสี่สิบอันแรกมาเลยนะครับ ชุดนี้เราได้มาแล้วนะฮะ แล้วเราจะไปเอาโทเค็นไปแลกสัตว์เลี้ยงกันเลยนะครับ เนี่ยทุกคน อ้อ ผมดูผิดครับทุกคน <laughs> โทษทีฮะ ยังขาดอีกหนึ่งอันนะครับ ตอนนี้เรามีโทเค็นเพนกวินยี่สิบสี่อันนะฮะ ยังขาดอีกหนึ่งอันทุกคน เออผมลืมไปเมื่อกี้เราได้เป็น ครั้งสุดท้ายเราได้เป็นชุดของมันมานะฮะ ไม่ใช่โทเค็น เดี๋ยวเราไปสุ่มอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับทุกคน โอ้โห ครั้งสุดท้ายก็ได้มาอีกห้าอันนะครับทุกคน คือออกง่ายมาก กิจกรรมนี้นะครับ ใช้เพชรไม่ถึงสามร้อยเพชรนะครับทุกคน ได้ทั้งตัวสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ ได้ทั้งชุดใหม่ของมันนะครับ เดี๋ยวเราไปแลกกันเลยดีกว่านะฮะ นี่กดแลกมาเลยครับทุกคน สุดยอดไปเลย ได้มาแล้วนะครับ พังกวิน ตกลง อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นี่ครับทุกคน คือมันเท่มากครับทุกคน นี่นะฮะ ชุดใหม่ที่เราได้มา เป็นชุดที่ใช้โทเค็นเยอะที่สุดนะครับทุกคน โอ้โห ออกอย่างง่ายเลยทุกคน นี่นะครับทุกคน
Chegou a hora,
ออกง่ายจริงๆ นะครับทุกคน
solta o som.
กิจกรรมนี้ไม่ถึงสามร้อยเพชรนะครับ ได้ทั้งสัตว์เลี้ยงได้ทั้งชุดของมันมานะฮะ คือดีมากครับทุกคน และทักษะ skin คือดีมากจริงนะครับ แนะนำเลยนะฮะให้ทุกคนมีนะครับ ยามเราไม่มี ice wall นี่จำเป็นต้องใช้จริงๆนะครับ มันจะผลิต ice wall ให้เรานะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็เท่านี้นะฮะ มาส่งให้ทุกคนดูนะครับ
Chegou a hora, solta o som.
ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กันด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ